ขณะที่คุณช่อพรรณิกาวานิชค่ะกรรมการบริหารของคณะก้าวหน้าก็พูดถึงประเด็นที่มวลชนคุกคามขบวนหาเสียงคณะก้าวหน้าที่นครศรีธรรมราชนะคะคุณช่อก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กระทบกับการรณรงค์หาเสียงผู้สมัครนายกอบจ.ที่นครศรีธรรมราชแต่อย่างใดก็คือคนที่คณะก้าวหน้าส่งลงสมัครคือนายแพทย์อิสระหัสดินนะคะหรือว่าคุณหมอไก่เบอร์ 4คุณช่อบอกว่าไม่กระทบแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่ในการหาเสียงตามความเหมาะสมของสถานการณ์ที่ถูกล้อมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรถไม่ใช่รถของคุณธนาธรคุณธนาธรไม่ได้อยู่ในรถคนที่ได้รับผลกระทบเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยตอนนี้คณะก้าวหน้ากำลังจะพิจารณาดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุเพราะถือเป็นการละเมิดกฎหมายชัดเจนมีการคุกคามผู้ที่จะออกจากโรงแรมด้วยการค้นรถ นอกจากนี้ยังพูดไปถึงอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือก่อนหน้านี้คุณธนาธรไปที่สมุทรปราการมันก็จะมีลักษณะของการไปต่อว่าด่าทอคุณธนาธรเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะคุณช่อก็บอกว่าชายหัวเกรียนที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์เดินตามคุณธนาธรที่สมุทรปราการด้วยท่าทีคุกคามแล้วก็ตะโกนบอกประชาชนไม่ให้เลือกผู้สมัครของคณะก้าวหน้าตอนนี้ก็กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเป็นตำรวจเป็นทหารหรือไม่พฤติกรรมเนี่ยไม่เหมาะสม เนี่ยค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกเดินหน้าหาเสียงต่อนะคะคุณธนาธรและคณะว่าอย่างนั้นล่าสุดคุณหมอไก่ซึ่งเป็นผู้สมัครนายกอบจ.ที่นครศรีธรรมราชก็โพสต์ภาพค่ะระบุว่าลุยต่อมิไหวหวั่นธนาธรลงพื้นที่นครศรีธรรมราชร่วมกับผู้สมัครนายกอบจ.ก็คือคุณหมออิสระนี่ค่ะก็เป็นภาพนี้นะคะก็คือยังคงเดินหน้าหาเสียงอย่างต่อเนื่อง และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันกลายเป็นสองมุม อีกมุมหนึ่งก็มีชาวนครศรีธรรมราชจำนวนไม่น้อยที่ ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ มีอยู่ท่านหนึ่งชื่อคุณเรียงศรีแก้วเป็นนักพัฒนาเอกชนชาวนครศรีธรรมราชมีชื่อเสียงอยู่ในพื้นที่ ก็โพสต์ภาพเหตุการณ์ล้อมรถคุณธนาธรแล้วก็ระบุว่าเข้าใจในความคิดเห็นที่แตกต่างแต่สิ่งที่ทำลงไปแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือนี่มันไม่ใช่วิถีแห่งประชาธิปไตยแบบที่ควรจะเป็น แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งด้วยคือคุณสมบูรณ์คำแหงอดีตเลขาคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้ก็โพสต์ภาพเหตุการณ์เช่นกันนะคะแล้วก็บอกว่าอนาจใจครับผมไม่เคยยอมรับการกระทำเช่นนี้ไม่ว่าจะกับใครจะกับนายกประยุทธ์คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณชวนหรือลุงกำนันใครก็ตามแต่เราไม่ควรยอมรับวัฒนธรรมการรุกไล่ทำร้ายทำลายกันเช่นนี้